มาแน่มาจริงนะคะคุณผู้ชมกับภาพยนตร์ตลกในตำนานนะคะ หอแต๋วแตกแหกสัปหยดค่ะ ผลงานการกำกับของพี่พชร์อานนท์นะคะ เจอกันแน่ 14 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ อดใจรอกันอีกนิดนะคะสำหรับแฟนๆ ภาพยนตร์สายฮาของผู้กำกับชื่อดังพี่พชร์อานนท์ที่กำลังเตรียมมาสร้างความสนุกสนานขำกันจนน้ำตาแตกอีกครั้งกับภาพยนตร์ในตำนานของมหากาพย์ภาคต่อ ที่เป็นตำนานหนึ่งเดียวของวงการบันเทิงไทยหอแต๋วแตกแหกสัปหยดค่ะ แถมงานนี้ก็ยังได้นักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างติช่ากันติชานะคะ ที่ได้มาร่วมเสริมทัพความฮาอีกด้วยล่ะ เตรียมตัวหลอนไปพร้อมกับเสียงหัวเราะด้วยกันนะคะ ในภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปหยดที่จะเข้าฉายวันที่ 14 มีนาคมนี้ พร้อมกันทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ แล้วมาปลุกอารมณ์ให้สนุกสนานไปกับหนังตลกในตำนานของคนไทยกันค่ะ